สีว่ากระโดด
สวัสดีค่ะข้าวฟ่างก็จะมา เล่นสนามนะคะ ข้าวฟ่างต้องไปขอป้าก่อนก็จะมีเพื่อนข้าวฟ่างนะคะ เพื่อนข้าวฟ่าง นี่ค่ะชื่อบิว นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข้าวฟ่างกับบิวก็จะมาเล่นน้ำนะคะเล่นสนาม จะมาเล่นสนาม มาเล่นสนามนะคะ สนามของข้าวฟ่าง ก็วันพรุ่งนี้เล่นแหละโอ้ก็เมื่อวานบิวบิวกับเพื่อนกับพี่หนูค่ะ แต่ไม่ใช่พี่จริงๆค่ะคือพี่แบบเป็นเพื่อนชื่อพี่ต้นข้าวแล้วก็บิวมาเล่นสนามกับหนูเมื่อวานสนุกมากไม่ได้ถ่ายคลิป
วันนี้ก็สนุกแล้วค่ะ
วันนี้หนูก็จะมาเล่นสนาม
ไปขอป่าเร็วๆ บ่มีคนโคมขาหนีเลยบ่ มันไปแต่ทางไหน
เอียง
ป่าเล่นเลยเอ๊ะ
เขาฟากต้องไปขอป้าก่อนนะคะก่อนจะเล่นเขาฟากใส่กางเกงว่ายน้ำพอดีเลย เราต้องเปลี่ยนก็ฟนอนะ
ว่าป้าอยากเล่นน้ำ
ต้องไปขอป้า อาบิวถือหน่อย รายการของเธอต่อเลย
อะไร อามี
วันนี้จะมาแสดงความเดี๋ยวพึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอิมไปหาเพื่อนก่อนนะคะ วันที่เขาก่อนคอยเล่น
ใครบอก
ป่าคอย คราวนี้ก็บายบายนะคะแค่นี้แล้ว